สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มี สี่ ประตูอีกแล้ว รอบนี้เรามี สี่ ประตูหลาย ๆ คันตามเข้ามาแล้วเป็นคันสวย ๆ ทั้งนั้นเลยนะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ D-Max นะ แบรนด์ยอดนิยมของเรานะ isuzu นะครับ ตัว สามพัน ด้วยนะ Cab โฟร์ สามจุดศูนย์ ที่สำคัญเป็นตัว M Hi-Lander M นี่คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ตัว M นี่สมัยก่อนก็คือ Max นั่นแหละ ตัวนี้คือตัว M สูงกว่า แซด พี อีกนะครับ ก็คือตัวท็อปสุดของเครื่อง สามพัน ขับ สอง ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ ออกห้างเนี่ย ถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้หนึ่งล้านกับอีกหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะ ตีไปล้านกว่าบาทอะไม่ใช่รถถูกๆแล้วนี่รถเจ็ดหลักเลยนะครับ แล้วก็เป็นกระบะสี่ประตูสวยๆใสๆแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรดี และสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูว่าโปรโมชั่นเด็ดๆที่เรามีให้กับราคาเจ๋งๆที่เรามีให้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคุ้มกันไหมนะครับอ้าวเริ่มต้นมาดู D-Max คันนี้เลย เป็นตัว All New นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรียกว่าปรับโฉมใหม่หมดเลยนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปลายปีนะ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สามจุดศูนย์ เอ็ม ตัวนี้จุดที่เห็นแล้วดูสวยเลยหลักๆ ก็คือหน้าตานี่เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ กระจังหน้าเราดูเลยครับกระจังหน้าใหญ่มาก isuzu โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะโครเมียมนะครับทั้งคันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้านในเนี่ยเขาตัดเป็นสีเป็นแบบแนว gloss black นะคือมันดูแล้วมันรับกันดีอ่ะสวยงามดีนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็น bi-beam แอล อี ดี ด้วยนะเนี่ยเป็น แอล อี ดี เลยนะครับ bi-beam แอล อี ดี โปรเจคเตอร์อย่างนี้แล้วก็มี daytime running light สวยๆแบบนี้ไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะตัวนี้จะเป็นหลอดไฟเลี้ยวให้ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะซึ่งไฟตัดหมอกนี้ก็เป็น แอล อี ดี ด้วยสวยงามแล้วก็มีนี่ครับ parking sensor ให้ สี่ จุดเลยนะดูหล่อๆดูสวยๆแบบนี้เนี่ยนี่แหละครับตัว M ตัวท็อปสุดนะครับด้านข้างเราเข้ามาดูกันนะโลโก้ Highlander อย่างนี้เลยตัวยกสูงนะครับแล้วก็ Mac ก็จะได้แม็ก สิบแปด นิ้วนะลายใหม่สวยงามแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบ two-tone นะสีเงินตัดกับสีดำแล้วก็มีโลโก้ Isuzu ที่มี trim สีแดงเนี่ยดูดูสวยงามเลยนะครับด้านข้างเนี่ยถ้าเราเห็นนะครับก็จะเห็นเลยนะว่ามีเนื่องจากเป็นตัวยกสูงนะบันไดข้างแต่ตัวนี้เป็น Highlander นะ ไม่มี rack อีซูซุผมว่าขี้เหนียวไปหน่อยไม่มี rack หลังคาให้นะครั้งที่แล้วรีวิว Ford ยกสูงเขายังมี rack หลังคาให้นี่ไม่มี rack หลังคาให้นะครับต้องเป็น V-Cross ถึงจะมีให้ด้านหลังเรามาดูกันด้านหลังไฟท้ายใหม่สวยนี่ตัวนี้สวยจริงนะไฟท้ายใหม่เนี่ยเป็นทรงใหม่เลยนะครับแล้วก็เป็น แอล อี ดี ด้วยนะแต่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยยังเป็นหลอดอยู่นะทรงไฟเบรกเนี่ย แอล อี ดี สวยงามแล้วนะครับแล้วก็นี่อย่างเงี้ยเห็นนะเครื่อง ดี ดี ไอ ตัวนี้ตัวใหม่แล้วก็โลโก้ M เนี่ยคือบอกรุ่นเลยนี่ตัวท็อปจริงนะครับด้านหลังเรื่องนี้จะเป็นฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายแบบโครเมียมนะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะพร้อมกับตรงกันชนนี่มีเซ็นเซอร์ให้อีกสี่ตำแหน่งครบถ้วนเลยอันนี้สวยมากนะครับนี่สีขาวมุกเวลามันโดนแดดเนี่ยมันสวยอย่างนี้แหละนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องข้างในฝาท้ายกันนะครับนี่ฝาท้ายกันนี่สวยงามแบบนี้เลยใหญ่โตมี D-Max Liner ให้เรียบร้อยนะ สภาพดีมากนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะ โครงสร้างสวยนะ ตัวนี้โครงสร้างดีเลยนะครับ อันนี้รถสวยมากนะครับ ตัวท็อปด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะ ตัวนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ กุญแจเป็นแบบ smart key เป็นแบบ smart entry ด้วยนะครับ อันนี้ดีเลยดีงามนะครับ รถรุ่นใหม่ควรมีอย่างนี้อยู่แล้ว และเป็นตัวท็อปด้วยอย่างที่เราเห็นนะเข้ามาก็จะเห็นเลยนี่เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับแปดทิศทางเป็นเบาะหนังด้วยจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตกแต่งข้างในเนี่ยเป็นโทนสปอร์ตนะ สีดำตัดกับสีเงินนะดูนี่สีเงินพลาสติกพ่นสีเงินแล้วก็เป็นสีเทาเล่นแบบนี้นะฮะดูสวยงามนะเป็น gloss นะแล้วก็มี piano black ตรงนี้ด้วย โดยรวมสวยนะ stitching การเก็บงานดีเนียบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน โฉมใหม่เนี่ยมันดูแล้วเทคโนโลยีมันใส่เข้ามาเยอะนะ จอเนี่ยเป็นจอประมาณ สี่ นิ้วกว่าเลยนะผมว่านะใหญ่วิ่งอยู่ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับรถประมาณ สอง ปี รถปี ยี่สิบ นะคันนี้ สอง ปีวิ่ง แปดหมื่นหนึ่งพัน ก็ปีละ สี่หมื่น โอเค คือถือว่าใช้พอสมควรแต่อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะ ปีละ สี่หมื่น แต่ว่าตัวนี้บอกให้ก่อนนะ เจ้าของเดียวนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าใช้รักษาเข้าศูนย์ตลอดประวัติเข้าศูนย์มีครบหมดนะครับ ด้านในเนี่ยนอกจากจอตรงนี้แล้วนะครับดิจิตอลตรงนี้ก็จะมีจอใหญ่นี่เราเห็นเลยโอ้จอเบ้อเริ่มเลยนะเก้านิ้วนี่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มี Navigator ให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้นะ Navigator โรงงานมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันเขานะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มี Mirror Link นะครับ มี Mirror Link แล้วก็มีเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ยู เอส บี iPod จัดมาเต็มครบหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่แผนที่จากโรงงานนี่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย คือเขาทำจอใหญ่อะดูแล้วสะดวกนะ ตัวหนังสืออ่านชัดเจนแล้วกราฟิกคมกริบเลยนะครับ ดูดีมากนะครับ กล้องนะกล้องตัวนี้ กล้องถอยเบอร์เริ่มเลยนะฮะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะ อันนี้ดีมาก แต่ที่น่าเสียดายคือไหน ๆ มันเป็นตัวท็อปเนี่ย ตัวนี้ดันไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ อันนี้ผมว่าขี้เหนียวไปหน่อยนะครับ แอร์นี่เป็นแอร์แบบดิจิตอล ตัวนี้ดีตรงที่เขาแยกเป็น Dual Zone ให้นะครับ ตัวนี้แอร์เนี่ยก็ต้องเรียกว่าใช้งานง่ายนะ เป็นจอสวยงามแบบนี้เป็นแบบเปียโนนะ เป็นปุ่มแบบเปียโนเลยนะ ปรับอุณหภูมิ ปรับแรงลมแอร์ได้ดีมากเลยนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนี่เป็นตำแหน่งของ power outlet ให้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นี่เลยนะครับ ค่อนข้างครบถ้วนนะ แล้วก็ด้านล่างลงมานี่เป็นที่เก็บของนะ ที่เก็บแบบวางพวกโทรศัพท์ได้ trim ด้านข้างนี่เขาเล่นเป็น piano black นะครับ ดูงดงาม ดูสวยนะ ตัดกับนี่ trim ที่เป็นพลาสติกพ่นสีเงิน ส่วนเกียร์เนี่ยเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติแบบ หก speed นะ สามารถ Shift เป็น power mode ได้ด้วยเนี่ย power mode เข้า shift เข้าด้านนี้เป็น Steptronic shift up shift down ได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ผมชอบมากเพราะลึกลึกมากเลย อันนี้ใส่ขวดแบบยาวๆได้เลยนะ ที่วางแก้ว เรียกว่าที่วางขวดยังได้เลยสูงๆนะครับ เบรกมือตัวนี้ยัง <laughs> ตัว all new ก็จริงนะ แต่ hand brake ยังให้มาเป็นแบบ manual อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเขาให้เป็นไฟฟ้ากันแล้วนะ อันนี้ยังให้เป็น manual อยู่นะฮะที่เท้าแขนโอเค ไซส์กำลังดีนะ มีที่เก็บของข้างใน นะแต่เรียกว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยหลักๆเนี่ยค่อนข้างครบนะ แล้วดีไซน์เขาค่อนข้างสวยเนี่ยรายละเอียด stitching เนี่ยเขาทำได้ดีนะ finishing ดีนะ มีช่องเก็บของเนี่ยผมลืมให้ดูนี่มีช่องเก็บของเล็กๆตามสไตล์ D-Max อยู่แล้ว แต่โดยรวมเนี่ย finishing ค่อนข้างดี แต่จะบอกว่าตัวนี้ออปชันเนี่ยค่อนข้างขี้เหนียวไปนิด เพราะว่านี่อย่างเนี้ยกระจกเนี่ยเราเห็นนะ กระจกไม่กระจกธรรมดา ตัวท็อปนะ นี่ สามพัน ตัวท็อปตัว M นะ ยี่ห้ออื่นเขาให้ตัดแสงมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ให้ คือออปชันค่อนข้างขี้เหนียว แต่อุปกรณ์จำเป็นมีมาให้ครบแล้วกันนะพวงมาลัยเรามาดูพวงมาลัยพวงมาลัยสวย อันนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านสวยเลยแหละนะหุ้มหนังอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มด้านซ้าย multifunction ด้านซ้ายนี่ใช้ควบคุมเรื่องของเครื่องเสียงนะต่างๆนะครับ voice control แล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะปุ่มที่ใช้ควบคุมเรื่องของ cruise control อันนี้มี cruise control ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็มีปุ่มใช้ควบคุมจอ multi display ต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างให้มาค่อนข้างครบนะนี่ปุ่ม auto start stop ก็มีให้ traction control มีมาให้นะ คือฟีเจอร์ที่ควรจะมีมีให้ แต่ว่าออปชันถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นเขาเรียกว่าใจยังไม่ค่อยถึงนะขี้เหนียวไปหน่อย ด้านหลังดู D-Max ตัวใหม่เป็นไง ตัวท็อปนี่อันนี้ดีแล้วนะ มีที่จับขึ้นมาให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ดี ด้านหลังเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ เทียบกับ D-Max ตัวก่อนนั่งสบายอ้อลืมบอกตัวนี้เนี่ยตัวท็อปเนี่ยเขามี Surround Sound ให้ด้วยนะ Live Surround Sound System นะของ isuzu มาให้เลย อันนี้ตัวท็อปมีมาให้เลยดีมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสะดวกสบายด้วยนี่มีช่องแอร์ให้ สองตำแหน่งเลยนะครับสองข้างเลยสำหรับคนนั่งหลังนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ หนึ่งตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะ คือโดยรวมอ่ะนั่งสบายอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบอ่ะนี่ลืมบอกมีนี่ด้วย ที่เท้าแขนก็มีมาให้แล้วนะจ๊ะ นี่ดีนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วย สองตำแหน่งนะครับ ISOFIX มีนะ ใส่เบาะคาร์ซีทได้นะครับ แล้วก็อันนี้มี hook มีอะไรให้เรียบค่อนข้างเรียบร้อยที่เก็บกระเป๋าเก็บของมีให้เรียบร้อย ค่อนข้างสมบูรณ์นะ นั่งสบายด้วยนะครับ เดินทางไกลไม่เมื่อย เอางี้ดีกว่านะครับ ส่วนตามสไตล์ของรถกระบะสี่ประตูเนี่ยที่บอกนะ รถตัวนี้เนี่ยก็ยังมีฟีเจอร์นี้ให้ด้วยนะครับ อันนี้ใช้งานง่ายนะครับ ก็สามารถคลิกไปกับที่คอของเบาะนะครับ แล้วก็มีที่วางของเพิ่มเติมขึ้น สามารถพับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะ เวลาเราอยากจะเก็บของแบบพวกที่เรียกว่าไม่อยากจะเก็บไว้ด้านนอก เพราะว่ากลัวว่ามันจะเปียกหรืออะไรเนี่ย ก็สามารถเก็บด้านในได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรหัส สี่ เจ เจ นะนี่ครับ ก็เป็นเครื่องยอดนิยมนะ เครื่อง สี่ เจ เจ นี่ก็ใช้มาหลาย generation แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สี่ เจ เจ ที่เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ ด้วยนะ Blue Power เรียบร้อยแล้วสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียกว่าเครื่องตัวนี้ทั้งทนทานนะ แล้วก็บำรุงรักษาง่าย ค่าบำรุงรักษาต่ำแน่นอน อีซูซุนะครับ เครื่องตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าเลยนะ สูงมากนะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน ใช้สบายๆเหลือๆ ใช้พ่วงกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเนี่ย วิ่งทางไกลการันตีเลยว่าประหยัดน้ำมันหนักดีกว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เขาใช้ ดี ดี ไอ อีก ตัวนี้ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยประหยัดน้ำมันมากนะ สามพัน เนี่ย อีซูซุขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่า เอาง่ายๆแล้วกันใช้คันนี้ไม่ต้องกังวลหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องค่า maintenance ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมจุกจิกนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกินน้ำมันประหยัดน้ำมันใช้ได้เลยนะครับโครงสร้างรถสวยนะตัวนี้นะน็อตไม่มีรอยไขเลยนะโครงสร้างเดิมสวยเลยนะครับอันนี้ซีลสวยนะอันนี้ให้ดูเลยไปทีเดียวนะครับเนี่ยดูโครงสร้างสวยงามนะครับรถรถสวยเลยแหละคันนี้นะก็ใครอยากจะมารีบหา Isuzu เนี่ย Exclusive เราก็มีนะเป็นโฉมปัจจุบันด้วยนะครับรถสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์เขาเรื่องราคาดีกว่า ราคาคันนี้นะครับคุ้มมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะตัว M นะ สามพัน เอ็ม สี่ประตูที่เป็นสีขาวมุกนี่ออกห้างเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จ หนึ่งล้านหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะวันนี้ผ่านไปแล้วสองปีเท่าไหร่เอ่ยมาดูกันป่าบาม แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรียกว่า save ไปเกือบ สองแสน แล้ว save ไปเกือบ สองแสน แล้วสำหรับรถคันนี้เนี่ยคุ้มมากนะครับรถวิ่งอยู่ แปดหมื่น ก็จริงนะแต่ประวัติดีเจ้าของเดียวเข้าศูนย์ตลอดหาแบบนี้ไม่ได้ง่ายง่ายนะครับรีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ต้องการจะหารถในเดือนกรกฎาคมนี้นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าของ Exclusive Motor ทุกท่านนะเรามีโปรโมชั่นนะครับช่วยผ่อนให้สำหรับรถกระบะสี่ประตูทุกคันนะทุกยี่ห้อทุกรุ่นหกเดือนเต็มเลยรีบเข้ามาจับจองเลยนะช้าหมดถึงสามสิบเอ็ดนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับผมไม่ต่อโปรให้ด้วยนะบอกก่อนนะครับก็รีบเข้ามาจับจองถ้ารถสวยๆนี่มีให้เลือกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ